มีโรงเรือนอยู่24โรงแต่มันก็บ่ได้เต็ม24ตลอด เพราะว่าเราขายออกก็ว่าง เต็มที่อีหลีก็คือสิประมาณ20โรงเดี๋ยวนี้มันตกอาทิตย์ละ7ถึง8คอก7-8คอกนี้เราสิขายอยู่2มื้อก็เบิดคอกหนึ่งก็ประมาณ40โลขึ้นถ้าบ่ตาย อากาศชื้นมันตายก็สิเหลือประมาณ30-35โลประมาณ ตีกลมๆคือ40โลนี่ได้อาทิตย์หนึ่งที่เฉลี่ยนี่ประมาณ200โลค่ะอาทิตย์ละ200โลเดือนหนึ่งก็800โล บางเดือนก็บ่ถึงประมาณ700โลนี่ได้600ถึง700โลนี่ต่อเดือนนี่ได้แต่เป้าหมายอยากได้เดือนละตัน <laughs> อาทิตย์ละ250โล <laughs> กำลังเฮ็ดอยู่ <laughs> อยู่หน้าสวนถ้าซื้อขายปลีกโล2โลนี่350ค่ะ5โลขึ้น10โลขึ้นโลละ300 ถือว่ามันเป็นราคาส่งแต่ว่าส่วนมากก็สิ10โลณเดี๋ยวนี้ถ้าสิคิดเป็นตัวเลขนะบ่ทันได้หักรายจ่ายนี่ก็อยู่ที่ประมาณ200,000ประมาณนี้ต้นทุนประมาณ50,000ถึง60,000เอาหญ้ามื้อละ500เดือนหนึ่งก็15,000หัวอาหารสอบละ600เดือนละตันค่าแรงคนงานเดือนละ12,000จ้างเขาเจ้ามื้อละ400ที่ผู้หญิงนี่
ครับ